ก็วันนี้เราก็เดินทางมาในช่วงเวลาท้ายๆแล้วนะครับ ก็ให้คุณหมอได้กล่าวอะไรที่จะเป็นประโยชน์กับพี่น้อง
ครับผม
ภาคการเกษตรนะครับ รวมทั้งผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของคุณหมอเชิญเลยครับ
นะ ครับผมก็เช่นเดิมนะครับนะฮะไทไทไฮกรีนนะครับตัวนี้ ขอเป็นเหมือนยาสามัญประจำบ้านเลยนะฮะให้มีติดไว้ทุกบ้านสารเสริมสร้างการเจริญเติบโตของพืชนะฮะเขาก็บอกตรงตัวอยู่แล้วนะใช้ตัวนี้แล้วเติบโตดีให้ผลผลิตดีนะครับ ส่วนไทไทไฮสตรองตัวนี้นะฮะ อันนี้เสริมสร้างให้เซลล์พืชแข็งแรงนะทนทานต่อสภาวะแวดล้อมนะไม่ว่าฝนหนาวนะแล้วก็ทนทานต่อการกัดกินของแมลงนะทำให้พืชแข็งแรงขึ้นนะไทไทไฮสตรอง นะตัวต่อไปจริงๆตัวนี้ไทไทไฮบล็อกเนี่ยแต่ต้องใช้ก่อนที่จะปลูกพืชนะฮะ ผสมในไปในดินนะผสมน้ำราดไปในดินเพื่อปรับสภาพดินนะฮะปรับ พี เอช ของดินให้เหมาะสมนะฮะแล้วแถมในตัวนี้มีจุลินทรีย์นะฮะทำให้ดินมีจุลินทรีย์ตัวดีเยอะนะครับต้านทานกับจุลินทรีย์ตัวร้ายนะครับและที่สำคัญ นะฮะเกษตรกรที่ มีปุ๋ยมูลสัตว์สดๆนะฮะอย่าใช้กับพืชโดยตรงให้หมักด้วยไทไทไฮบล็อกตัวนี้ก่อนนะครับเป็นเวลาสักหนึ่งเดือนนะฮะมูลสัตว์ท่านก็จะสลายตัวเหมาะในการเป็นอาหารของพืชนะครับตัวไทไทไฮบล็อกนะฮะส่วนถ้ามีโรคและแมลงก็คือไทไทไฮไฟนะฮะตัวนี้นะสำคัญที่สกัดมาในรูปน้ำมัน นะฮะตัวนี้จะมีประสิทธิภาพในการฆ่ามดหนอนแมลงเพลี้ยได้ดีนะครับขอให้ใช้สม่ำเสมอนะจะเอามันอยู่แน่นอนนะครับผมนะ แล้วแถมอีกนิดนึงตัวนี้สำหรับบ้านเรือนที่มีปลวกนะครับหนึ่งแกลลอนต่อหลังเนี่ยลาดอยู่ได้หนึ่งปีเลยปลวกไม่มารบกวนท่านนะครับ ครับตัวสุดท้ายนะฮะที่อยากจะฝากไว้นะไทไทเห็ดโปรนะครับตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ทำก้อนเชื้อเห็ดนะครับ ผสมไปในก้อนเชื้อเห็ดนะฮะเส้นใยเห็ดท่านจะเดินได้ไวนะฮะถ้าเดินเร็วก็ขายได้ไวนะครับอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ซื้อก้อนเชื้อไปเปิดดอกนะฮะแล้วก็ฉีดตัดเส้นใยนะฮะแล้วก็ฉีดไปที่ดอกนะครับจะทำให้ดอก ดอกได้รูปร่างสวยหนาอวบนะฮะรสชาติอร่อยแล้วก็ออกดอกได้ทนนะครับส่วนน้องใหม่ตัวนี้นะครับ ไทไทไฮสปีดตัวนี้นะฮะ ทำสำหรับนะฮะเกษตรกรผู้ปลูกไม้ผลขยายผลได้อีกสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพิ่มน้ำหนักผลได้อีกนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ผลชนิดใดก็ได้นะไม้ดอกดอกก็จะใหญ่ขึ้น ไม้ใบ ไม้ใบนี้ต้องเลือกนะครับว่าเหมาะสมว่าพืชชนิดนี้ท่านต้องการให้ใบใหญ่ขึ้นระดับไหนก็ใช้เขาแต่บางครั้งเนี่ยถ้าเป็นพืชที่ต้องการใบเล็กก็ไม่ให้ใช้อันนี้บอกข้อข้อข้อการใช้ไว้ อีกอีกอีกตัวหนึ่งที่ตัวนี้มีประสิทธิภาพนะในการเร่งราก นะครับในการเร่งราก นะฮะท่านจะไปใช้ในการเร่งรากได้พืชทุกชนิดเลยนะครับอันนี้เป็นตัวใหม่ของเรา นะครับ
ครับก็ บรรจุยี่สิบห้าซีซีนะใช้ครั้งละหยดใช่ไหมสิบหยดต่อน้ำยี่สิบลิตร
จริงๆแล้วถ้าจะขยายผลนะฮะประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ หยดต่อ
สิบถึงยี่สิบหยดต่อน้ำ
ยี่สิบ ลิตร